ลิวรู่หยานไม่เคยฝันเลยว่า ตอนที่เขาโชว์ต้นหยกให้เพื่อนดู แล้วทิ้งฉันไว้คนเดียวที่ภูเขาไอหลาวอย่างไม่ใยดี ฉันก็ยื่นคำขอต่อระบบเพื่อออกจากเหตุการณ์นี้ เขากลับบ้านพร้อมความรู้สึกผิดและของขวัญ เตรียมตัวมาขอโทษฉัน แต่กลับพบว่าที่บ้านไม่มีร่องรอยของฉันเหลืออยู่อีกแล้ว เขาโทรหาฉันอย่างบ้าคลั่ง แต่สิ่งที่ตอบกลับเขาคือ หมายเลขที่ท่านเรียกเป็นหมายเลขที่ไม่มีอยู่จริง วินาทีนั้นเขาพังทลายจนถึงขีดสุด ระบบฉันอยากกลับบ้านแล้ว ฉันพูดกับระบบทันทีว่า เจ้าของ คุณแน่ใจหรือว่าจะยกเลิกการพิชิตลิวรู่หยาน ฉันเงียบไปครู่หนึ่ง มองไปรอบๆภูเขาที่เงียบเหงา จิตใจยากจะสงบ หลับตาลงและพูดอย่างสงบว่า แน่ใจ เสียงระบบที่เย็นชาของเครื่องจักรเงียบไปชั่วครู่ แล้วดังขึ้นอีกครั้งว่า ดี ระบบให้เวลาเจ้าของ1 เดือน เพื่อจัดการกับความสัมพันธ์ในปัจจุบัน ในช่วงเวลานี้ร่างกายของคุณจะรู้สึกอ่อนแอ จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย คุณจะสามารถเปลี่ยนตัวตนและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ หวังว่าเจ้าของจะเตรียมใจไว้บ้างนะ หลังจากเสียงเครื่องจักรของระบบจบลง รอบๆก็เงียบสนิท เหลือเพียงเสียงลม วันที่หนาวเย็นของฤดูใบไม้ร่วง ฉันสวมเพียงเสื้อบาง ฮ่าฮ่าฉันกำโทรศัพท์ที่มีแบตเตอรี่เหลือ 5% ไว้แน่น เลือดในร่างกายเหมือนจะถูกแช่แข็ง ฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้ว ด้วยความหวังสุดท้าย ฉันโทรหาลิวรู่หยาน หลังจากเสียงดังตุ๊ดตุ๊2-3 ครั้ง เขาพูดด้วยน้ำเสียงรำคาญว่าเธอมีอะไร รีบพูดมาเสียงของฉันสั่น ฉันห่อตัวด้วยเสื้อผ้าที่มีอยู่น้อยนิด พยายามหาความอบอุ่นจากลิวรู่หยาน คุณมารับฉันได้ไหม ฉันกลัวฉันกลัวมากจริง ฮ่าฮ่าภูเขาที่มืดมิดจนมองไม่เห็นอะไร ฉันรู้สึกไร้หนทาง ลิวรู่หยานไม่ตอบ จากปลายสายมีเพียงเสียงหายใจเบา ฮ่าฮ่าไม่นานก็ได้ยินเสียงหัวเราะของคนอื่น ยังไงก็ต้องยกให้พี่สาวรู่หยาน ไอ้หมอนี่ทนไม่ถึงชั่วโมงก็ขอความช่วยเหลือแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าพี่สาวรู่หยานเก่งเรื่องผู้ชายจริงๆลิวรู่หยานหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าดูเหมือนจะพอใจกับคำเยินยอของพวกเขา และจี้โปตาที่อยู่ข้างๆ เขาค่อยๆเขย่าแขนของเขา ทำหน้าเหมือนถูกทำร้าย สายตาของเขาสะอาดบริสุทธิ์ ดวงตาเต็มไปด้วยความเอ็นดู แล้วพูดอย่างเกียจคร้านว่า เย่ฟาน นี่คือบทลงโทษของเธอ ถ้าเธอขอโทษจี้โปตา พรุ่งนี้เช้าฉันจะส่งคนไปรับเธอ ถ้าไม่เธอก็อยู่ที่นั่นต่อไป จนกว่าสมองของเธอจะคิดได้ พูดจบเขาก็วางสายไปตรง ฮ่าฮ่าเขามั่นใจว่าฉันจะยอมจำนน ตัวฉันในอดีตไม่เคยดื้อรั้นครั้งไหน ที่สุดท้ายไม่ยอมก้มหัว ครั้งนี้ก็คงไม่ต่างกันเขาคิดครู่หนึ่ง หยิบแก้วเหล้าขึ้นมาเคาะกับเพื่อน ฮ่าฮ่าแล้วดื่มต่อ ลืมฉันไปในทันที ส่วนฉันที่นี่ มองแสงสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์ ไม่สนใจความเจ็บปวดในใจ รีบใช้โทรศัพท์ที่มีไฟเหลืออยู่ กดโทรฉุกเฉินทันที รายงานตำแหน่งสุดท้ายให้ตำรวจ ข้อความถูกส่งออกไปพร้อมการสั่นของโทรศัพท์ แล้วมันก็ดับสนิท แสงสุดท้ายจากหน้าจอก็หายไป ฉันยิ้มเยาะจากปลายสายของลิวรู่หยาน ฉันได้ยินเสียงหัวเราะของจี้โปตา ชั่วขณะนั้นฉันเริ่มสงสัย การตัดสินใจของตัวเองถูกต้องหรือไม่ ลิวรู่หยานคนนี้สมควรให้ฉันรักหรือเปล่า ฉันเป็นนักพิชิต ในโลกของฉัน ฉันประสบอุบัติเหตุรถยนต์และเสียชีวิต แล้วถูกระบบนี้ผูกมัดอย่างไม่รู้ตัว ตราบใดที่ฉันทำภารกิจสำเร็จ ฉันจะได้รับรางวัลเป็นเงิน เปลี่ยนตัวตนและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ภารกิจที่ระบบมอบให้ฉันตอนนั้น คือการเป็นแฟนของลิวรู่หยานทำให้เขาจดจำฉันไปตลอดชีวิต ตอนแรกฉันไม่ยอมถูกระบบควบคุม จนกระทั่งได้เห็นลิวรู่หยานครั้งแรก ฉันก็ตกหลุมรักเขา จึงเริ่มตื้อและตามดื้อ ฉันใช้เวลา3 ปี เพื่อพิชิตดอกไม้สูงส่งอย่างลิวรู่หยาน แต่เมื่อฉันกำลังมีความสุข จี้โปตาก็ปรากฏตัว ในฐานะเพื่อนสมัยเด็ก เขาทำเรื่องคลุมเครือกับลิวรู่หยาน ฉันโกรธและถามด้วยความไม่เข้าใจ แต่ลิวรู่หยานกลับปกป้องเขา โยนความผิดทั้งหมดมาให้ฉัน เขาด่าฉันว่าใจแคบ เพื่อจี้โปตา ฉันกับลิวรู่หยานทะเลาะกันนับครั้งไม่ถ้วน จี้โปตาก็ยิ่งได้ใจ ท้าทายขีดจำกัดของฉันครั้งแล้วครั้งเล่า และครั้งนี้ยิ่งเกินไป เล่นกลสกปรก ให้ลิวรู่หยานทิ้งฉันไว้บนภูเขา สถานที่นี้ก็เป็นที่ที่จี้โปตาแนะนำให้มาเล่น คืนนั้นเราดื่มกันที่บาร์ จี้โปตาเข้าไปใกล้ลิวรู่หยาน ออดอ้อนว่าอยากไปเล่นที่นี่ เอาเย่ฟานพี่ชายไปด้วย ลิวรู่หยานมองฉันที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างรำคาญ พูดอย่างไม่ใส่ใจว่าเราไปกันเองก็ได้ พาเขาไปด้วยจะรบกวนอารมณ์เรา จี้โปตากระพริบตาโต ทำท่าไร้เดียงสาแต่ฉันอยากไปกับพวกคุณ พวกคุณเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ฉันชอบอยู่ใกล้หนุ่มหล่อ คำพูดแกล้งทำเป็นซนของเขาทำให้ทุกคนหัวเราะลั่น ลิวรู่หยานเหลือบมองฉัน พูดอย่างลำบากใจว่าเอาละในเมื่อโปตาบอกให้พาเธอไป เธออย่าทำตัวงี่เง่านะ โปตาร่างกายอ่อนแอ เธอต้องดูแลเขาให้ดีระหว่างทาง ได้ยินแบบนั้นฉันอยากปฏิเสธตามสัญชาตญาณ แต่เมื่อเห็นสีหน้าของลิวรู่หยาน ฉันก็เงียบไป ช่วงนี้ฉันเหนื่อยกับการทะเลาะกับเขาแล้ว คืนต่อมาในงานปาร์ตี้รอบกองไฟ จี้โปตาติดหนึบกับลิวรู่หยาน ฉันกลายเป็นคนที่ไม่มีตัวตนในงาน และเหมือนเป็นพนักงานเสิร์ฟ ไม่ว่าจะต้องการอะไรก็เรียกหาฉัน จี้โปตายังถือน้ำมะม่วงคั้นสด เดินมาหาฉัน พี่เย่นี่น้ำมะม่วงที่ฉันคั้นเอง อร่อยมากเลย จี้โปตาทำท่าอยากได้คำชม แต่ฉันเห็นแววตาแห่งความภูมิใจแวบผ่านในดวงตาเขา ฉันขมวดคิ้ว รู้สึกว่าจี้โปตามีเจตนาไม่ดี และฉันแพ้มะม่วง ถ้าดื่มเข้าไปอาจจะช็อกได้ ฉันไม่อยากดื่ม ยังไม่ทันพูดจบ ดวงตาของจี้โปตาก็แดงก่ำพี่เย่ อย่าทำแบบนี้เลยเขาพูดพร้อมน้ำตา ลิวรู่หยานรีบปกป้องเขาทันที มองฉันด้วยสายตาเย็นชา ราวกับฉันทำอะไรที่ชั่วร้าย เหมือนฉันทำผิดมหันต์เขาด่าฉันยกใหญ่ เธอจะทำอะไรกันแน่ โปตาแค่อยากให้เธอน้ำผลไม้ เธอเล่นละครอะไรอีก หลังจากดูจบ เขาปรับน้ำเสียงให้อ่อนลงกับจี้โปตา เขานิสัยแบบนี้แหละ อย่าไปใส่ใจ จี้โปตาสะอึกสะอื้น แต่สายตากลับมองฉันด้วยความภูมิใจ ราวกับกำลังบอกถึงชัยชนะและความลำเอียง ฉันอึ้งไป ฉันไม่เคยได้ยินลิวรู่หยาน ใช้โทนเสียงที่รังเกียจขนาดนี้กับฉัน ต่อหน้าคนมากมาย ไม่ให้เกียรติฉันเลยสักนิด และอยู่ด้วยกันมานาน ลิวรู่หยานยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันแพ้มะม่วง ลิวรู่หยานมองฉันด้วยความรังเกียจ ไปเก็บฟืนมา อย่านั่งอยู่ตรงนี้ เห็นหน้าเธอแล้วโมโห ฉันเจ็บปวดในใจ แม้จะรู้สึกแย่ แต่ก็ยังทำตามคำสั่งของลิวรู่หยาน ลุกขึ้นไปเก็บฟืน จนเดินไปถึงที่มืดถึงได้สติ ตลอดหลายปีมานี้ฉันเชื่อฟังลิวรู่หยานทุกอย่าง เกือบจะควักหัวใจให้เขาแล้ว แต่ลิวรู่หยานมักจะเย็นชาและห่างเหิน ทุกครั้งที่ฉันยืนหยัดไม่ไหวและจะยอมแพ้ เขาจะดูแลฉันอย่างอบอุ่นทำให้ฉันมีความหวังอีกครั้ง แต่แบบนี้ต่อไปฉันก็เหนื่อย หลังจากเก็บฟืนช้าๆได้นิดหน่อย ฉันกลับไปที่แคมป์ก็พบว่าพวกเขาไปกันหมดแล้ว ไม่แม้แต่จะทิ้งกองไฟไว้ให้ฉัน ราวกับว่าลิวรู่หยานตั้งใจจะสั่งสอนฉันจริง ฮ่าฮ่า ครั้งนี้ฉันสิ้นหวังจริง ฮ่าฮ่าใจเย็นชา จึงติดต่อระบบเพื่อขอกลับบ้าน ครั้งนี้ฉันจะจากลิวรู่หยานไปจริง ฮ่าฮ่า ความหนาวเย็นไหลจากฝ่าเท้าขึ้นมา ฉันพยายามทำให้ตัวเองอบอุ่น แต่ก็ควบคุมการสั่นของร่างกายไม่ได้ ลิวรู่หยานในบาร์มองนาฬิกา จู่ๆก็รู้สึกหงุดหงิด ไม่คิดว่าครั้งนี้ฉันจะดื้อขนาดนี้ เป็นแบบนี้แล้วยังไม่โทรกลับ แค่ขอโทษจี้โปตา เรื่องนี้ก็จบแล้ว ทำไมต้องดื้อรั้นไม่ยอมแพ้ ดนตรีที่มีจังหวะสนุกสนาน ในตอนนี้ฟังเหมือนเสียงรบกวน เขาครางอย่างรำคาญ หยิบโทรศัพท์แล้วเดินออกไป โทรไปถามสักหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะแย่ เขาโน้มน้าวตัวเอง แล้วโทรหาฉันด้วยความรู้สึกเสียหน้า ก่อนโทร เขายังเคลียร์คอโดยไม่รู้ตัว เพื่อให้เสียงดูน่าฟัง เมื่อโทรติดได้ยินเพียง สวัสดี ผู้ใช้ที่ท่านเรียกปิดเครื่อง กรุณาโทรใหม่ภายหลัง ลิวรู่หยานหน้าดำ เตะประตูห้องด้วยความหงุดหงิด ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาสั่น เขารับสายโดยไม่ดู เย่ฟานเธอป่วยหรือไง การขอโทษมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เสียงจากปลายสายหยุดไปชั่วครู่ ก่อนจะจัดระเบียบคำพูดใหม่ คุณเป็นญาติของเย่ฟานใช่ไหม ตอนนี้เขาหมดสติ เรากำลังไปโรงพยาบาลกวงหมิง หวังว่าคุณจะมาฟังคำอธิบายของแพทย์เร็ว ฮ่าฮ่าการหายใจของลิวรู่หยานเร่งขึ้นทันที ความตื่นตระหนกพุ่งขึ้นมา เขารีบหาคนขับรถในบาร์แล้วมุ่งหน้าไปโรงพยาบาล ส่วนฉันตอนนี้ได้แต่ภาวนาอย่างอ่อนแรง ขอให้ทีมกู้ภัยมาถึงเร็ว ฮ่าฮ่าไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน ฉันรู้สึกว่าร่างกายชาไปหมด ในที่สุดก็ได้ยินเสียงไซเรน ใจโล่งขึ้น ร่างกายที่ตึงเครียดผ่อนคลายลง แล้วทุกอย่างมืดลงและฉันหมดสติ เมื่อตื่นมาอีกครั้งอยู่ในโรงพยาบาล ได้กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฉุน ฉันรู้สึกเวียนหัว เพิ่งลืมตาก็เห็นลิวรู่หยานนอนพิงหัวเตียง เหมือนรู้สึกถึงสายตา เขาขยับตัวด้วยความไม่สบายใจ แล้วลืมตาขึ้นทันที เยี่ยมมากเธอตื่นแล้ว ลิวรู่หยานตอนนี้ดีใจเหมือนเด็ก ความเหนื่อยล้าทั้งหมดหายไป เขาจับมือฉันแน่น วางไว้ที่แก้มของเขา ทำท่าทางเอาใจใส่ ไม่มีใครรู้ว่าลิวรู่หยานเมื่อครู่กลัวจริง ฮ่าฮ่าเขากลัวว่าฉันจะหลับตาและจากเขาไป ไม่ว่าเขาจะตะโกนแค่ไหนก็ไม่ตอบ มองท่าทางเสแสร้งของลิวรู่หยาน ฉันรู้สึกขบขัน ท่าทางแบบนี้เขาแสดงให้ใครดู เขาคือคนที่ทำร้ายฉัน ตอนนี้ฉันรู้สึกถึงความรังเกียจเล็กน้อย การแสดงออกแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะมีสีหน้าแบบไหน หลังจากที่ฉันจากไป เสียงของลิวรู่หยานแหบแห้งมือของเธอเย็นมาก ฉันจะไปต้มน้ำร้อนและซื้อโจ๊ก เธอรอฉันที่นี่ เขาดูเหมือนจะกระวนกระวาย ทำอะไรยุ่งเหยิง เหมือนว่าฉันสำคัญกับเขามาก ฉันไม่ได้พูดอะไร มองเงาร่างของลิวรู่หยานจากไป ฉันโล่งใจอย่างที่ไม่เคยเป็น ไม่รู้เพราะใจตายแล้วหรือเปล่า ตอนนี้อยู่กับลิวรู่หยานในที่เดียวกัน ฉันรู้สึกอึดอัด หลังจากลิวรู่หยานไป คุณยายเตียงข้างๆยิ้มแล้วพูด สาวน้อยคนนี้ดีจริง ฮ่าฮ่าตอนมาถึงเห็นเธอนอนบนเตียง เกือบร้องไห้เลยนะ ฉันยิ้มอย่างสงบ ไม่ได้พูดอะไร เพราะลิวรู่หยานตั้งใจลงโทษฉัน ถึงทิ้งฉันไว้บนภูเขา ตอนนี้รู้สึกผิดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่จำเป็นต้องเล่าให้คนแก่ฟัง ฉันหยิบโทรศัพท์จากหัวเตียง พิมพ์ข้อความลาออก อีก 29 วันถึงจะหลุดจากร่างนี้ ฉันยังมีเงินเก็บอยู่มาก ช่วงเวลาที่เหลือฉันไม่อยากทำงาน อยากแค่สนุกกับชีวิตที่หายากนี้ ครอบครัวลิวรู่หยานร่ำรวย ตอนแรกเพื่อให้คู่ควรกับเขา ฉันประหยัดและทำงานหนักเพื่อหาเงิน เลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือน เพื่อวันหนึ่งที่แต่งงานกับเขา จะได้มีของมั่น ตัวฉันเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อแม่ต้องคิดเผื่อไว้มากหน่อย แต่ตอนนี้ทุกอย่างสูญเปล่า ฉันที่ตื่นแล้ว มองเห็นความน่าสมเพชของตัวเอง จากมุมมองของลิวรู่หยาน ฉันเปิดวงเพื่อในวีแชทตามนิสัย แล้วเห็นโพสต์ของจี้โปตาทันที ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่า เขาโพสต์ต่อเนื่อง 7-8 โพสต์ ทุกภาพมีเงาของลิวรู่หยาน จี้โปตาดูมีความสุขเมื่อวาน หลังจากแคมป์จบ ลิวรู่หยานยังพาเขาไปงานเทศกาลดนตรี ฉันมองรอยยิ้มสดใสของจี้โปตา แม้จะไม่คาดหวังอะไรจากลิวรู่หยานแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเสียใจ เทศกาลดนตรีนั่นฉันอยากไปมานาน และบอกลิวรู่หยานหลายครั้ง ทุกครั้งเขาไม่สนใจ ด่าฉันว่าน่าเบื่อและสอนว่าถ้ามีเวลาว่างควรไปเรียนรู้มากกว่านี้คราวนี้เขากลับเต็มใจมากเลยนะฉันมองโพสต์นั้นอยู่นานโดยไม่รู้ตัวลิวรู่หยานไม่ค่อยยิ้มอย่างมีความสุขต่อหน้าฉันมักจะหน้าตาเย็นชาพูดจาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกคำพูดเหมือนมีหนามคิดไปคิดมาฉันกดไลค์โพสต์ของจี้โปตาครั้งแรกก่อนหน้านี้เห็นโพสต์แบบนี้ฉันแค่อารมณ์เสียแต่ตอนนี้ในเมื่อเขาชอบลิวรู่หยานขนาดนั้นครั้งนี้ฉันให้เขาเพราะฉันตัดสินใจจะจากไปแล้วฉันติดต่อนายหน้าอย่างเงียบฮ่าฮ่าซื้อตั๋วงานนั้นด้วยราคาสูงครั้งนี้ฉันอยากไปคนเดียวเพื่อสนุกสุดเหวี่ยงเพื่อตัวเองเมื่อลิวรู่หยานเข้ามาฉันเพิ่งซื้อตั๋วงานเทศกาลดนตรีเขานั่งลงบนเก้าอี้อย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเห็นหน้าจอโทรศัพท์ของฉันสีหน้าเขาตกใจชั่วขณะลิวรู่หยานมองฉันด้วยความตื่นตระหนกกลัวว่าฉันจะโกรธอีกเพราะตอนนี้ร่างกายฉันไม่ดีเขาจึงเลือกคำพูดอย่างระวังเรื่องนี้ฉันอธิบายได้ฉันขัดจังหวะข้อแก้ตัวที่ลิวรู่หยานจะพูดอย่างไม่ใส่ใจ ไม่ต้องอธิบายฉันเบื่อเหตุผลของนายแล้วฉันคิดว่าการช่วยลิวรู่หยานหาทางออกแบบนี้เขาจะดีใจแต่ลิวรู่หยานกลับหน้าดำและเงียบเขาเปิดกล่องโจ๊กหมูสับไข่เค็มโดยตรงลิวหยูหยานหน้าบูดเงียบไม่พูดอะไรสักคำเปิดกล่องโจ๊กไข่เยี่ยวม้าเนื้อไม่ติดมันโดยตรงเตรียมจะป้อนฉันกินฉันได้กลิ่นโจ๊กไข่เยี่ยวม้าแล้วรู้สึกคลื่นไส้ฉันไม่ชอบกินไข่เยี่ยวม้าเลยแต่ไข่เยี่ยวม้าเป็นของโปรดของจี้ปอตาลิ่วหยูหยานสังเกตเห็นสีหน้าของฉันรีบถามว่าเธอเป็นอะไรเธอไม่ใช่คนที่ชอบเขาพูดได้ครึ่งประโยคก็หยุดลงเห็นได้ชัดว่าเขารู้ตัวว่าพูดผิดลิ่วหยูหยานตระหนักได้ว่าโจ๊กไข่เยี่ยวม้าเป็นของโปรดของจี้ปอตาส่วนฉันได้กลิ่นไข่เยี่ยวม้าก็จะคลื่นไส้เขามองสีหน้าของฉันกลัวว่าฉันจะใช้เรื่องนี้โจมตีแต่ฉันยังคงสงบนิ่งไม่ได้มองเขาด้วยสีหน้าบาดเจ็บเหมือนก่อนอ๋อใช่ควรซื้อโจ๊กขาวมาดูสมองฉันสิเป็นความผิดของฉันเองฉันจะไปซื้อโจ๊กขาวเดี๋ยวนี้ฉันไม่หิวออกโรงพยาบาลได้หรือยังลิ่วหยูหยานชะงักเขามองสีหน้าฉันอย่างไม่แน่ใจเหมือนไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงกลายเป็นคนไม่แคร์เขาขยับปากเหมือนจะพูดอะไรแต่ฉันไม่สนใจอยากตัดขาดกับเขาให้สิ้นซากลิ่วหยูหยานเราเลิกกันคำพูดฉันยังไม่จบลิ่วหยูหยานเหมือนหนีออกไปข้างนอกเหมือนไม่อยากได้ยินคำพูดต่อไปของฉันฉันจะไปถามเรื่องออกโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ระหว่างที่เขาไม่อยู่ฉันสวมรองเท้าถือโทรศัพท์และเสื้อผ้าที่เปลี่ยนเรียกแท็กซี่ออกจากโรงพยาบาลฉันไม่อยากยุ่งกับเขาอีกแล้วจริงๆแม้ว่าจะลาออกจากบริษัทแล้วแต่เอกสารและของใช้ส่วนตัวยังต้องไปรับฉันมองชุดที่ตัวเองใส่บอกให้คนขับพาไปห้างใกล้ๆห้างที่ใหญ่ที่สุดตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมองชื่อที่กระพริบบนหน้าจอฉันเลือกไม่รับสายเป็นครั้งแรกเดินเล่นในห้างอย่างมีความสุขได้ชุดที่ถูกใจมานานฉันยังเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่สิ่งเดียวที่ไม่น่าพอใจคือโทรศัพท์จากลิ่วหยูหยานที่โทรไม่หยุดมันรบกวนอารมณ์ฉัน ฉันไปบริษัทจัดการเรื่องลาออก เก็บของส่วนตัว กลับถึงห้องเช่า เปิดประตูก็เห็นรองเท้าหนังของลิ่วหยูหยาน มองขึ้นไป เห็นเขานั่งกระสับกระส่ายอยู่บนโซฟา วินาทีที่เห็นฉัน ดวงตาเขาสว่างขึ้น รีบถามว่าฉันจะช่วยไปจ่ายเงินให้ ทำไมเธอถึงไปก่อน เธอไปไหนมา กล่องนี้คืออะไร ถูกบริษัทไล่ออกเหรอ คำถามรัวๆของเขาทำฉันมึนหัว รู้สึกหงุดหงิด ฉันปวดหัว อย่าถามอีกพูดจบฉันเดินเข้าห้องนอน เห็นท่าทีผิดปกติของฉัน ลิ่วหยูหยานรู้สึกตื่นตระหนก เหมือนกลัวว่าถ้าไม่ระวังฉันจะจากไป คิดถึงความเป็นไปได้นี้ เขากำหมัดแน่น พยายามหาความรู้สึกมั่นคง ตอนที่เขาจะเข้ามาอธิบาย ประตูถูกเคาะ เปิดประตูก็เห็นจี้ปอตาตาแดงก่ำปอตาเธอเป็นอะไร พี่เย่ฟานอยู่บ้านหรือเปล่า ลิ่วหยูหยานไม่อยากโกหกจี้ปอตา แม้รู้ว่าฉันไม่สบาย และไม่ชอบจี้ปอตา ห้องเช่านี้เก็บเสียงได้ไม่ดี แม้ไม่ได้ตั้งใจ ก็ได้ยินบทสนทนาของจี้ปอตากับลิ่วหยูหยานชัดเจน มีอะไรต้องมาคุยที่บ้านฉัน ฉันคิดสักพัก ในใจแวบผ่านความเยาะเย้ย เจตนาไม่บริสุทธิ์ ทุกคนรู้ว่าเขาคิดอะไร เสียงฝีเท้าของลิ่วหยูหยานใกล้เข้ามา เขาเคาะประตู เย่ฟาน จี้ปอตามาหาเธอ ฉันสูดหายใจลึกแล้วเปิดประตู จี้ปอตาเห็นฉันแล้วตาเป็นประกาย พุ่งเข้ามาหาฉันเหมือนลูกกระสุน เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ร่างกายยังอ่อนแอ ถูกเขาชนจนเกือบล้ม ยังไม่ทันได้โวย ลิ่วหยูหยานก็เห็น รีบดึงจี้ปอตาเข้ามากอด มองฉันด้วยความระวัง กลัวว่าฉันจะทำอะไรไม่ดี ลิ่วหยูหยานแก้ตัวให้จี้ปอตาโดยสัญชาตญาณ เขาไม่ได้ตั้งใจ อย่าโกรธนะ ฉันแทบหัวเราะด้วยความโมโห ฉันยังไม่ได้พูดอะไร ลิ่วหยูหยานก็ตัดสินฉันแล้ว จี้ปอตาทำท่าสงสารบอกว่าพี่เย่ฟาน อย่าโกรธเพราะฉัน ฉันรู้ว่าเธอรักหยูหยาน แต่เธอไม่ควรหลอกเขา คำพูดนี้ทำฉันสะดุ้ง คิดสักพัก คงเป็นแผนของจี้ปอตาอีก จี้ปอตาตั้งเวทีรอแล้ว ฉันยังไม่ได้พูด ลิ่วหยูหยานก็รีบถามปอตา เรื่องนี้คืออะไร จี้ปอตายังทำท่าลำบากใจมองฉัน ไม่พูดอะไร แต่ลิ่วหยูหยานรอไม่ไหว เขามองฉันด้วยสีหน้าจริงจัง ปลอบจี้ปอตาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล มีอะไรก็พูดมาเลย ไม่ต้องสนใจสีหน้าของบางคน จี้ปอตาได้ยินแบบนี้ ในตาแวบผ่านความดีใจที่ยากจะสังเกต จริงๆ แล้วพี่เย่ฟานแกล้งเป็นลม เมื่อวานเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย พี่เย่ฟานอย่าโทษฉันนะ เพื่อนที่โรงพยาบาลเป็นคนบอก ฉันแค่นหัวเราะเยาะ คิดว่าจะมีไม้เด็ดอะไร ตอนนี้แม้แต่ลิ่วหยูหยานฉันยังไม่สน จะไปสนใจกลอุบายเล็กๆ นี้เหรอ ยังไม่ทันพูดอะไร ลิ่วหยูหยานก็ตะโกนดุฉัน เย่ฟาน เธอนี่มันต่ำช้า เธอรักฉันขนาดนั้นเลยเหรอถึงใช้กลวิธีสกปรกหลอกคนน่าขยะแขยงจริงๆในสายตาที่เขามองฉันมีแววรังเกียจแต่พูดได้ครึ่งเดียวเหมือนรอคำอธิบายจากฉันแต่เมื่อเห็นฉันนิ่งเฉยความโกรธของเขาก็ปรากฏชัดจนไม่รู้จะพูดอะไรฉันมองลิ่วหยูหยานแวบหนึ่งเป็นครั้งแรกที่ไม่อยากแก้ตัวที่ผ่านมาแก้ตัวเพราะรู้สึกเจ็บและรักตอนนี้ฉันไม่รักแล้วเห็นท่าทีนี้ของฉันลิ่วหยูหยานยิ่งโกรธเย่ฟานเธอยังมีอะไรจะพูดอีกถ้าเธออธิบายดีๆฉันอาจจะยกโทษให้ได้ยินลิ่วหยูหยานพูดจี้ปอตาที่เพิ่งดีใจเปลี่ยนสีหน้าหยูหยานพี่เย่ฟานหลอกเธอเธอยังดีกับเขาขนาดนี้ลิ่วหยูหยานได้ยินจี้ปอตาพูดใบหน้ามีรอยยิ้มพึงพอใจเหมือนเขาก็คิดแบบนั้นจากนั้นเขามองฉันรอคำอธิบายจากฉันแต่เรื่องที่ไม่มีมูลฉันจะไปอธิบายทำไมเห็นชัดๆกลอุบายของจี้ปอตาที่มองออกตั้งแต่แรกคนปกติคงไม่เชื่อแต่คนไม่ปกติแบบนี้ฉันเจอมาทั้งกลุ่มบนโลกนี้คงมีแค่ลิ่วหยูหยานและกลุ่มเพื่อนสนิทของเขาที่เชื่อจี้ปอตาไม่มีอะไรจะพูดจบฉันเดินเข้าห้องนอนปิดประตูเสียงอ่อนแอของจี้ปอตายั่วโมโหต่อโอ๊ยเป็นความผิดฉันถ้าฉันไม่พูดมากก็คงไม่มีเรื่องยูหยานอย่าโทษพี่เย่ฟานทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเพราะพี่เย่ฟานไม่เหมือนฉันที่ตรงไปตรงมามีความอ่อนไหวแบบผู้หายิงนิดหน่อยลิ่วหยูหยานผ่อนคลายสีหน้าด่าทอในใจว่าไร้เหตุผลปอตาเธออยากกินร้านอาหารเช้าแถวนี้ไม่ใช่เหรอไปเลยฉันพาไปเดี๋ยวนี้ลิ่วหยูหยานจงใจพูดเสียงดังแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจฉันเปลี่ยนรหัสประตูเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวบินไปเมืองอื่นเพื่อดูเทศกาลดนตรีระบบบอกว่าร่างกายค่อยๆอ่อนแอฉันยังไม่รู้สึกมากแต่ตอนที่ยังมีแรงฉันอยากทำอะไรที่สนุกสถานที่จัดเทศกาลดนตรีคึกคักมากในช่วงที่ฉันตามจีบลิ่วหยูหยานไม่เคยรู้สึกแบบนี้ความตื่นเต้นความร้อนแรงร็อกแอนด์โรลทุกอย่างระบายความอัดอั้นในใจฉันลิ่วหยูหยานอยู่กับจี้ปอตากินอาหารเช้าแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเขารีบกลับมาที่ห้องเช่าแต่พบว่าล็อกประตูเปลี่ยนไม่ว่าเขาจะตะโกนแค่ไหนข้างในก็ไม่มีเสียงตอบเขารีบโทรหาช่างกุญแจกลัวว่าฉันจะคิดสั้นทำอะไรผิดเมื่อล็อกเปิดเขาพบว่าคนและกระเป๋าเดินทางหายไปเสื้อผ้าก็หายไปเยอะเขาจากไปเองความจริงนี้ทำให้ลิ่วหยูหยานรู้สึกเจ็บปวดเขาไม่เชื่อว่าคนที่เคยติดเขาจะจากไปเงียบๆโดยไม่พูดอะไรเมื่อคิดได้แบบดีเขารู้สึกเหมือนถูกแทงด้วยมีดเริ่มโทรหาฉันอย่างบ้าคลั่งแต่ฉันไม่รับสายลิ่วหยูหยานตื่นตระหนกเริ่มถามเพื่อนๆเพื่อตามหาฉันที่ผ่านมาฉันตามจีบลิ่วหยูหยานอย่างหนักจนลืมความต้องการของตัวเองฉันก็เป็นคนที่ต้องการความรักแต่กลับกลายเป็นคนบ้างานหลังเทศกาลดนตรี 2-3 ชั่วโมงฉันรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนครั้งแรกที่รู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอขณะที่ฉันจะกลับโรงแรมเพื่อพักผ่อนฉันเห็นคนที่ไม่คาดคิดสองคนลิ่วหยูหยานและจี้ปอตา ลิ่วหยูหยานผมยุ่งเหยิง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า วินาทีที่เห็นฉัน ความกังวลกลายเป็นความโกรธ เย่ฟาน เธอเล่นอะไรเหมือนเด็กๆ รู้ไหมว่าฉันตามหาเธอลำบากแค่ไหน ฉันงงมากฉันโตแล้วลิ่วหยูหยานชะงัก ฉันยิ้มเยาะฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว เธอตามหาฉันทำไม จี้ปอตาถูกคำพูดของฉันทำให้อึ้ง ตาแดงกับพี่เย่ฟาน พวกเราก็แค่เป็นห่วงเธอ กลัวว่าเธอจะคิดสั้น หยูหยานแทบจะถามเพื่อนทุกคนเพื่อตามหาเธอ ได้ยินคำพูดเจ้าเล่ห์ของจี้ปอตา ฉันโมโหจี้ปอตาคงถูกด่าครั้งแรก น้ำตาคลอแต่ไม่ไหล ทั้งตัวแข็งทื่อ ลิ่วหยูหยาน ตอนนี้ไม่สนใจความรู้สึกไม่สบายใจของตัวเอง ยืนข้างจี้ปอตาโดยสัญชาตญาณ ดูฉันทันที เย่ฟาน ตอนนี้ก็ไม่สนใจความรู้สึกไม่สบายใจของตัวเอง โดยสัญชาตญาณยืนข้างจี้ปอตา ดูเย่ฟานทันที เธอบ้าไปแล้วเหรอ จี้ปอตาก็หวังดีกับเธอ อย่ากัดคนเหมือนหมาบ้าได้ไหม ความโกรธพุ่งขึ้นหัว ได้ยินลิ่วหยูหยานตำหนิโดยไม่สนใจเหตุผล ฉันตัวสั่นไปทั้งตัว อยากจะเถียงแต่จู่ๆก็รู้สึกเวียนหัว ล้มลงไปตรงๆ ก่อนจะหมดสติ ฉันได้ยินแค่ลิ่วหยูหยานพูดด้วยความดูถูก หยุดแกล้งได้แล้ว กลอุบายแบบนี้ใช้ครั้งเดียวไม่พอเหรอ เมื่อตื่นขึ้นอีกครั้ง เป็นฉากที่คุ้นเคย ลิ่วหยูหยาน เสียงเยาะเย้ยของเขายังก้องอยู่ในหู ทำให้ใจฉันรู้สึกหน่วง พยาบาลเห็นฉันตื่น พูดด้วยความดีใจว่าเธอตื่นแล้วดีมากเลย ฉันเตรียมยกมือไปหยิบแก้วน้ำ แต่รู้สึกว่ามันหนักกว่าปกติ ฉันยิ้มฝืนๆให้พยาบาล ช่วยหยิบน้ำบนโต๊ะให้ฉันหน่อยได้ไหม เพิ่งพูดจบ เสียงเยาะเย้ยของลิ่วหยูหยานก็ดังขึ้น ถึงตอนนี้เธอยังแกล้งไม่พออีกเหรอ หยิบแก้วน้ำยังต้องให้พยาบาลช่วย รอยยิ้มของฉันจางลงทันที เขาถือน้ำส้มสีเหลืองสด และชามโจ๊กขาว เห็นฉันมองของกินในมือเขา ลิ่วหยูหยานแสดงมันออกมาอย่างไม่เป็นธรรมชาติ พูดจงใจว่า นี่คือน้ำผลไม้ที่จี้ปอตาคั้นให้เธอโดยเฉพาะ บอกว่าเธอต้องเติมวิตามิน และนี่คือโจ๊กขาวที่เธอชอบ เธอยังไม่พอใจอะไรอีก กินเสร็จแล้วไปขอโทษจี้ปอตาด้วย เขานอนไม่หลับทั้งคืน เพราะคำพูดของเธอ ได้ยินเขาสั่งสอนไม่หยุด ฉันยิ้ม คนแบบไหนกันที่เพราะคำพูดเดียว นอนไม่หลับทั้งคืน เขายื่นน้ำผลไม้มาให้ ฉันได้กลิ่นแล้วรู้ว่าเป็นมะม่วง ไม่ดื่มเพิ่งพูดจบ ลิ่วหยูหยานก็หน้าบูดดูฉัน เย่ฟาน เธอจะหยุดงอแงเมื่อไหร่ เธอรู้ไหมว่าฉันเหนื่อยมาก ฉันอุตส่าห์ทำน้ำผลไม้ให้ เธอยังไม่พอใจอะไร ฉันสูดหายใจลึก จะอธิบายว่าฉันแพ้มะม่วง รูปเงาของจี้ปอตาก็ปรากฏต่อหน้าเรา พี่เย่ฟาน เธอไม่ชอบฉันใช่ไหม หรือว่าเธอแพ้มะม่วง เลยไม่อยากดื่มน้ำผลไม้ที่ฉันทำ ฉันมองรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของจี้ปอตา รู้ว่าเขาตั้งใจ ได้ยินคำพูดของจี้ปอตา ลิ่วหยูหยานจ้องฉันด้วยสายตาหนักแน่น เหมือนเตือนว่าอย่ามาเล่นกล ดื่มซะ ดื่มทีเดียวไม่ตายหรอก ฉันจ้องเขานิ่ง ไม่พูดอะไรสักคำ โกรธมาก นี้ยังเป็นคนอยู่เหรอ ลิ่วหยูหยานถูกฉันจ้องจนรู้สึกผิด สายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียด เขาไม่เคยคิดว่าจะเห็นในสายตาฉัน นึกถึงช่วงเวลาหวานชื่นในอดีต เขารู้สึกตื่นตระหนก แต่เมื่อสบตาฉัน เขาก็โมโหจนหน้าแดงมองอะไร ดื่มสักคำไม่ได้เหรอ ฉันแพ้มะม่วง ได้ยินเหตุผลนี้ ลิ่วหยูหยานหัวเราะเยาะ ครั้งก่อนบนเขายังไม่ได้รับบทเรียนพอ ตอนนี้ยังกล้าใช้ข้ออ้างห่วยๆ ฉันตามใจเธอมากไปหรือเปล่า เห็นฉันไม่ตอบ ในสายตาของลิ่วหยูหยาน แวบผ่านความกลัวที่พูดไม่ได้ เขาบีบคางฉันแรงๆ หยิบน้ำผลไม้กรอกปากฉัน ฉันดิ้นสุดแรง อาจเพราะระบบ ร่างกายค่อยๆ อ่อนแอ ฉันไม่มีแรงเลย ต้านแรงมือเขาไม่ได้ จี้ปอตาเห็นแล้วสะใจ แต่ปากยังแกล้งเป็นห่วง ยูหยาน เธอทำอะไร ฉันถูกว่าสักหน่อยไม่เป็นไร แม้ว่าฉันจะส่ายหน้าสุดแรง ของเหลวก็ยังเข้าไปในคอ เห็นฉันดื่มแล้วลิ่วหยูหยานวางแก้วข้างๆอย่างพอใจ ดูสิดื่มได้นี่ พูดจบเขาก็พอใจ ดึงจี้ปอตาออกไปไปเถอะ อย่าสนใจเขา เขาไหวเอง เมื่อพวกเขาออกไป ฉันรีบกดกริ่งเรียกพยาบาล อยากพูดขอความช่วยเหลือ แต่คอเริ่มคัน พูดไม่ได้ ริมฝีปากเริ่มแสบร้อน เมื่อพยาบาลมา ฉันหายใจถี่ หอบ พยาบาลถามด้วยความกังวลเธอเป็นอะไร ฉันพูดไม่ได้ ได้แต่ชี้ไปที่น้ำมะม่วง แพ้มะม่วง ฉันพยักหน้าสุดแรง พยาบาลรีบเรียกหมอ ทุกอย่างวุ่นวาย ตอนนั้นลิ่วหยูหยานเดินมาเรื่อยๆ เห็นหมออยู่ วิ่งไปที่ห้องพักที่คุ้นเคย เขารู้สึกใจไม่ดีรีบเร่งฝีเท้า เพิ่งถึงหน้าประตูก็เห็นพยาบาลป้อนยาแก้แพ้ให้ฉัน เขาตื่นตระหนกเขาเป็นอะไร